นี่มีทุนสำรองอยู่สามร้อยสี่สิบเอ็ดล้าน ศูนย์บาทครับ ตัวนี้ศูนย์บาท เอาไปปล่อยสลึงหนึ่งก็มีกำไร แต่อย่าไปเกินสามร้อยสี่สิบเอ็ดล้าน แยกทุนเงินออกเป็นตัวตัว เรามีทุนศูนย์บาทอยู่สามร้อยสี่สิบเอ็ดล้าน มีเงินเงินกู้กับเงินฝากก็ถัวกันแล้วให้เห็นให้เห็นให้เห็นไล่ทีละ step ทีละ step ท่านเชื่อไหมว่าผมต้องให้กรรมการและเจ้าหน้าที่ผมไปดูงานของสาธารณสุขขอนแก่นสามรอบ กว่าที่กรรมการและเจ้าหน้าที่ผมจะคิดได้แบบที่ท่านคิด คำว่าท่านคือครูมุกดาหาร ดูจากประเด็นไหนดูจากประเด็นสุดท้ายนั่นแหละครับบรรทัดสุดท้ายนั่นแหละแถวสุดท้ายการนำเงินไปลงทุนไปฝากสหกรณ์อื่นบ้านผมเดินตามหลังท่าน ถามว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ได้อย่างไร ก็เกิดเหตุการณ์จากทำตามที่เคยทำมา โดยเฉพาะ โดยเฉพาะฝ่ายจัดการ ผมนี่จะต้องใช้วิธีการให้เขา ใช้คำพูดว่าอ่อนด้วยตัวเขาเอง เข้าใจคำว่าอ่อนก็คืออย่าว่าถึงบกพร่องยังคือคุณคิดไม่ทัน แต่คุณยังจะไปยืนอยู่ว่าคุณคิดไม่ทัน ผมยกตัวอย่าง แต่ละสหกรณ์เนี่ย แต่ละสหกรณ์อย่างของโคราชเนี่ยดูดูตัวต่อดูดูตัวนี้เลยนะครับเนี่ยเงินฝากสหกรณ์อื่นมันมีเงินรักษาสภาพคล่อง นะครับ สหกรณ์ครูโคราชมีเงินฝากอยู่ประมาณหมื่นล้าน เมื่อเรามีเงินฝากหมื่นล้าน อยู่ในหน้าที่สอง รายการที่ รายการที่สาม สินทรัพย์สภาพคล่องต่อเงินรับฝาก มีสมาชิกเงินฝากทั้งหมดเนี่ยมีอยู่หมื่นล้านเขาต้องให้เราถือไว้ไม่น้อยกว่าสองแต่ไม่ควรเกิน ยี่สิบ เจ้าหน้าที่ผมไปถือ สิบเอ็ดจุดสอง เขาฝากร้อยล้าน เราไปถือไว้พันเท่าไหร่ครับพันห้าพันพันพันสองร้อยล้าน
มันเลยนำ
รับฝากเข้ามาสามบาทไปฝากธนาคารได้สามสิบตังค์ ผมถามทำไมฝากเยอะจัง มันเป็นสูตรไปเอาสูตรมาดูที่ว่ายังไง ผมต้องไล่ไปว่าถ้าคุณฝากเยอะคุณก็เสียโอกาส
มันแน่น้อยอย่างเดียวนะ
เดี๋ยวนี้เก่งขึ้นครับ
พาไปตั้งนอก
เงินฝากสภาพคล่องผมจากสิบสองเนี่ยเหลือ เจ็ดจุดห้า จริงๆเดี๋ยวนี้เหลืออยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบ่งอีกครับ ฝากธนาคารได้สามสิบตังค์ ฝากชุมนุมได้เท่าไหร่ครับชุมนุมใหญ่ชุมนุมออมทรัพย์ได้ประมาณหกสิบฝากครูไทยได้เท่าไหร่ครับได้บาทหกสิบ ชุมนุมหกสิบบาทหกสิบ เงินสภาพคล่องก็คือเงินรอถอน ถ้าเราอยู่กับแบงก์อย่างเดียวนี่ง่าย เจ้าที่ผมบอกเอาไว้แบงก์อะสบายใจมั่นใจอยากได้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่เสียโอกาสด้านการเงิน เสียโอกาสด้านการสร้างรายได้ นะครับ ฉะนั้น <coughs> ลองดูที่ผมพูดถึงเรื่องไอ้สามร้อยสี่สิบเอ็ดล้านเนี่ยมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทำให้มันเกิดประโยชน์ นะครับ แล้วก็ทุนสำรองอีกประเด็นหนึ่ง บริหารปีนี้เพื่อปีหน้าและปีต่อๆไป สหกรณ์ออมทรัพย์ เริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ผมนี่ไปพูดที่ไหนผมบอกว่าตั้งมาตั้งหกสิบเจ็ดปีแล้วยังไม่แข็งแรงเลย เหตุที่เราไม่แข็งแรง นะครับเหตุที่เราไม่แข็งแรงมันมีมันมีนวัตกรรมหนึ่งของอีสานเนี่ย เวลาเลือกตั้งมันสู้กันแรง นะครับสู้กันแรง ทีนี้พอสู้แล้วก็เปลี่ยนกรรมการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ว่าของท่านเนี่ยโชคดีเหมือนกับของโคราช ทีมบริหารเดียวกันอยู่กันมาเรื่อยๆได้มีการพัฒนา อย่างของท่านนะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ย ตัวเลขของท่านเนี่ย บางตัวเนี่ยมันมีเหตุมีผลของการปฏิบัติมัน นะครับต้องต้องดูมันดีๆทีนี้เขาถามว่าแล้วเมื่อทุนสำรองเยอะๆอย่างของผมเนี่ยวันนี้ทุนสำรองผมนะครับ สองพันสามร้อยหกสิบสาม ล้าน ถ้ารวมทุนสะสมอื่นๆอีกสองร้อยกว่าล้านแล้วทุนสวัสดิการอีกปีที่แล้วนี่ใส่ทุนสวัสดิการไปสี่สิบล้าน เอาไปเก็บไว้ เอาไปเก็บไว้ ในการบริหารสหกรณ์เนี่ยมันมีมันมีระบบหลายอย่าง เวลามีกำไรมากๆทำยังไง เวลาที่ยังไม่มีเงินจะบริหารทำว่ายังไง เดี๋ยวนี้ครูโคราชเหมือนกับท่านนี่แหละเหมือนบ้านท่านน่ะเอาเรื่องของการตั้งสำรองเนี่ยเป็นประโยชน์ ในอดีตกลัวจริงๆว่าจะตั้งสำรองเดี๋ยวนี้ เห็นและชอบ เพราะอะไรครับมันมีวิธีการมันมีวิธีการหลายอย่างในการบริหารนะครับแม้แต่การตั้งงบประมาณเนี่ย มีแล้วได้กำไรมามากแล้วเอากำไรมาช่วย ถ้าหากว่าไม่มีกำไรไม่ช่วยคาดว่าจะได้เอามาตั้ง มันหลายอย่าง นะครับแต่สาระสำคัญที่สุดต้องอยู่ที่ประเด็นที่หนึ่งก่อน เราจะบริหารปีนี้ เพื่อปีนี้ หรือจะบริหารปีนี้เพื่อปีหน้าและปีต่อๆไป นี่คือหลักคิดต้องคิดตรงนี้ก่อน ทีนี้ ถามว่า อะไรบ้างที่เป็นองค์ประกอบ ความเหมาะสม ของดอกเบี้ยเงินกู้ ความเหมาะสมของเงินปันผลและเงินเฉลี่ยคืน สิ่งสำคัญที่สุดนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นความคิดที่สุดยอดมากของของคณะกรรมการของประธานที่เชิญผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาฟังแล้วผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับองค์ความรู้ที่เป็นเนื้อหาของตัวเองเนี่ยเอาไปเล่าให้พี่น้องเราฟัง นะครับเพราะอะไรครับเพราะสหกรณ์ท่านมาได้ดีแล้ว ในส่วนที่มันยังขาดตกบกพร่องไปเราค่อยปรับมัน ปรับแนวคิดนิดเดียวเดี๋ยวเราพุ่งไปข้างหน้า อย่างที่ผมบอกท่านลดดอกเบี้ย ห้าจุดห้า ก่อนผมสองปีนะ